สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเบียร์จ๋า ช่วง Mario Maver ค่ะ เป็นช่วงของการที่จะทดสอบเกมใหม่ของ Super Mario Run เรากำลังรอโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ เพราะว่านอนเล่นอยู่ค่ะ มี ตอนนี้กำลังโดนผีอำอยู่ที่หลังนะคะ 2 ตัว ลุกขึ้นไม่ได้ เอาล่ะ เราโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่น เกมมาริโอนะคะ กติกาคือ ถ้าเกิดน้องฝ้ายตายครั้งแรกเมื่อไหร่ น้องฝ้ายจะหมดแก้วฟูจิยาม่านี้นะ แล้วเราก็จะเติมใหม่ เดี๋ยว หลายๆคน คงใช้ Android อยากจะ <laughs> Android ยังเล่นไม่ได้ <laughs> เล่นได้แต่ iOS ก็ไม่ได้มีอะไร เข้ามาตอนแรกนะคะ เราก็เลือกประเทศก่อน อยู่ไหนวะ ไทยแลนด์ มีผีอำอยู่ข้างหลังนะฮะ เฮเตอร์ Agree Enter nickname นะคะ ฝ้าย My God อย่าถามว่า ชื่อนี้ได้แต่ใดมา ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไปแล้ว เราจะเข้าสู่เกมแล้วนะคะ มาริโอแม่งกินเบียร์ปะวะ ใครที่สังเกตเพจเบียร์จ๋าตอนแรกๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่า รูป cover ของเพจเบียร์จ๋าเป็นมาริโอยกแก้วเบียร์นะคะ อันนั้นเราไปหารูปมา เราไม่ทำเอง ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เกมนะคะ Welcome to Super Mario Run In this game Mario will run automatically มันวิ่งเองด้วย ตอนนี้มันกำลังสาธิตการเล่นเกมอยู่ แล้วมันก็จะขึ้นอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็เนี่ย ดูเอาแล้วกัน ตอนนี้เจ็บหลังอยู่ มีผีอำ นี่นะคะ มันตายแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ตายจริง มันมีบับเบิ้ลมา เราก็กดมัน ไม่รู้อันนี้เริ่มไปพร้อมๆกันเลย เพราะไม่เคยเล่น เราต้องตามเทรนให้ได้ เพราะว่าเราก็ใช้ Apple แล้วเนอะ เราก็ต้องแบบ ทำให้ Android อิจฉาเล็กน้อย เกมนี้สามารถเล่นได้ด้วยมือ เดียว แต่กดลำบากชิบหาย อ้าวเหี้ย อ๋อ มันบอกว่าให้ touch and hold โอ้ย โอ้ย อยากทิ่มอ่ะ ทิ่มทิ่มทิ่ม โอ้ย อ้าว ไม่รู้ละ เล่นไม่เป็น อันนี้เป็น tutorial นะคะ อ้าว ดาวน์โหลดอีกนานไหมล่ะท่าน รอแป๊บนะคะ เรายังไม่แพ้แต่เรากินก่อนได้ป่าวะ หลับยังอ่ะ ขอเนื้อเค็มหน่อย เนื้ออีกอันนึงนะ ใช่ใช่ใช่ 99% แล้ว <coughs> เอาล่ะ เอาล่ะ คือไง ต้องรอเหรอ ยังไงต่อล่ะ Oh no! What can we do? ไปทัวร์ก่อนนะคะ อืม
ไปเลย
ไม่ทันนะ ไม่รู้ ไปตามนี้แล้วกัน ตามประสาคนเล่นเกมไม่เป็น เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย นั่นไง โง่แล้ว โชว์โง่ เดี๋ยว คือยังไงอะ แท็บหน้าจอแล้วมันก็จะไปหมดเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันเก็บเหรียญเลยเลย เห็ดก็ไม่ได้ นี่คือยังไงอะก็โหแล้วไง อ้าว อ้าว อ้าวแล้วไปไงต่ออะ อ้าว อ้าว นี่ขึ้นเสาธงแล้วนะ ทำไมได้แค่หนึ่งเองอะ มึงคอสเคลียร์บ้าอะไรไอ้เหี้ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจเลย โอ้โห แล้วก็คือไม่รู้เลยนะว่ามาตรฐานที่แท้จริงคืออะไร นี่คือผ่านด่านแล้วนะหนึ่ง แล้วมันอ๋อมันมีให้แบ็คด้วย เราจะแบ็คดีไหมอะ ไม่เอาอะ ไปต่อ ยังไม่ตายนะคะ แต่ยังไม่ตายเราก็กินได้แต่ว่าเรายังไม่ยอมกินแค่นั้น ไอ้เหี้ยขึ้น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  เอ้ย ขึ้นไปเอาเหรียญ ไปไปต่อไปต่อ เออนั่นไงแล้วลงไปทำไมให้ แล้วยังไงอ่ะแล้วจะขึ้นไปยังไงต่ออ่ะ อ๋อ อ๋อมันสามารถไอ้นั่นได้เลยวะ เอาเฮียเฮียเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไม่อ้าวแล้วถ้าเกิดเราจะไม่เข้าอุโมงค์อะทำไงอะ อ้าวแล้วเราจะไม่เข้าอุโมงค์เราทำอ๋อก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่เห็นอะไรต้องตื่นเต้นเลยนี่หว่า เราจะขึ้นไปเก็บเหรียญเก็บเหรียญอ้า ตัวรถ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  แล้วเราก็เก็บเหรียญนะคะ แล้วก็ไปอุโมงค์ต่อ ยังไม่ตายนะคะทุกคน เพียงแค่ตัวมันเล็ก คูณ3ไอ้เหี้ยอ่อนดอยสัตว์ ยังไม่ตายนะคะ และไอเหรียญม่วงๆนี่คืออะไรวะ If you collect 5 pink coins in a single play, you'll be able to challenge a new placement for the color coin. อ่านไปงั้นแหละไม่เข้าใจหรอก เมื่อไหร่จะได้กินเบียร์เนี่ย อ้าว อันนี้ถือว่าตายไหมอ่ะ มันเป็นบับเบิ้ลแล้วอ่ะ ถือว่ามาเกิดใหม่นะ แต่มันยังไม่ตายนะ เอ้ย บับเบิ้ลที่2ตายปะวะ ไม่ตายเว้ย ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรก็แค่หาเรื่องกินเบียร์แค่นั้นเอง ตายแล้ว Yes.
ไม่หมดอ่ะให้หมดดิ
โอ้ยมันนอนอยู่มันลำบากนะ นี่ก็1บับเบิ้ลแล้วนะ ตายแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนกฎใหม่เป็น ถ้าเราโดนบับเบิ้ลเราก็จะตายทันที อ้าว เพราะว่าน้องฝ้าย อ้าว ไอ้เหี้ยตัวรถ เพราะว่าน้องฝ้ายไม่ตายมาประมาณหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้กินเบียร์น้อยเกินไปนะ โดนบับเบิ้ลก็จะตายเลยนะคะ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วอ่ะ ตอนนี้เราตายแล้วนะคะ1รอบ เรากินไม่หมดแล้วปวดฉี่ ปวดฉี่แล้วมีผีนั่งทับอยู่2ตัว ลุกไม่ได้ ท่านเปลี่ยนที่นอนได้ไหมวะ ท่านครับ ท่าน